สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมจะเพื่อนมาดูเรื่องง่ายๆครับเวลาปลูกผักสลัดเนี่ย เวลาเราทำแล้วมันไม่สำเร็จเนี่ย ปุ๋ยไม่ดีเมล็ดไม่ดี สังเกตยังไงไม่ยากครับเดี๋ยวผมพามาดูครับว่า ถ้าเมล็ดไม่ดีสังเกตยังไงปุ๋ยไม่ดีสังเกตยังไงเพราะเวลาเราปลูกเนี่ยแน่นอนครับเราอยากขาย แต่พอเราได้ของไม่ดีมาเนี่ย มันก็ทำให้เราปลูกไม่ได้ขายไม่ได้เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูขออนุญาตสลับกล้องครับว่า ปุ๋ยไม่ดีเมล็ดไม่ดีเป็นยังไงมาดูครับ เริ่มต้นที่ต้นพันธุ์นี่แหละครับ เมล็ดไม่ดี เป็นยังไง ไม่ใช่เมล็ดไม่ดีคือเมล็ดไม่ได้มียี่ห้อนะครับไม่ใช่เมล็ดที่ไม่ใช่เมล็ดเคลือบนะครับ เมล็ดไม่ดีหมายถึงว่าเวลาเราปลูกเนี่ย มันไม่ขึ้น อย่างแรกนะครับปลูกไม่ขึ้นเพราะ ไปก็ไม่มีรากงอกเพาะไปแล้วก็ไม่ขึ้น อันนี้คือเมล็ดไม่ดีนะครับอีกอย่างหนึ่งเมล็ดไม่ดีก็คือ เวลาเพาะแล้วเขาขึ้นมาเขาไม่ทนโรค ไม่ทนแมลงอันนี้ไม่ใช่สาเหตุเพราะว่าเมล็ดไม่ดีนะครับ สาเหตุเพราะว่าเมล็ดพันธุ์ที่เราได้มาเนี่ยสายพันธุ์นั้นน่ะ มันอาจจะไม่ชอบฤดูนั้นที่เราปลูกสมมุติว่าเป็นฤดูร้อนหรือฤดูฝน เขาอาจจะชอบอีกสายพันธุ์หนึ่งก็ได้ไม่ใช่อีกสายพันธุ์หนึ่งอ่ะมันจะชอบฤดูต่างกันมันทนแดดทนฝนต่างกันอันนี้มีส่วนนะครับ อีกอย่างหนึ่งเมล็ดไม่ดี พอเราเพาะมาปุ๊บ เราอยากได้ใบเล็ก แต่ขอโทษนะครับใช้คำขี้เหร่หน่อยแม่งเสือกได้ใบใหญ่ หรืออยากได้ใบใหญ่ๆ ดันไม่ได้ใบเล็กอันนี้ก็เป็นเพราะเมล็ดเหมือนกันแต่ผมนะ ที่สวนผมจะเน้นใบใหญ่ เน้นใบใหญ่ครับ Red Oak โตช้ากว่า Green Oak ครับช่วงนี้ เป็นอีกแล้วปีที่แล้วก็เป็นปีที่แล้วเนี่ยเป็นตั้งแต่เดือน พฤษภาย่าลากยาวมาจนถึงน่าจะปลายเดือนกันยานะ Red Oak Green Oak ถึงจะโตเท่ากันช่วงนี้เป็นอีกแล้วไม่รู้เป็นไหนสภาพแวดล้อมนะครับสภาพอากาศแล้วมั้งแต่ก็ไม่เป็นไรมันโตค่อยเก็บขาย ของผมชุดนี้ อยู่กับลูกสวนอีกหนึ่งชุด มันก็เลยที่สวนมีแค่นี้ที่ผมมาพูดว่าเมล็ดไม่ดีปุ๋ยไม่ดีไม่ใช่ของผมดีนะ แต่ผมกำลังบอกกับเพื่อนๆว่าเวลาเพื่อนๆซื้อหรือเพื่อนๆปลูกอยู่เนี่ย ถ้ามัน work ไม่ work ยังไงเพื่อนๆสลับเปลี่ยนได้หาใหม่ได้นะครับ ไม่ตรงปก ปกมาแบบนี้เมล็ดมาแบบนั้นอันนี้ก็เป็นเพราะเมล็ดผมก็มองเมล็ดมันไม่ดีแหละ ง่ายๆครับ เมล็ดไม่ดีมีอยู่3อย่างที่ผมสรุปให้ฟังนะครับคือเพาะไม่ขึ้นอันเนี้ยสาเหตุอาจจะเก็บไว้นาน หรืออะไรก็แล้วแต่ อย่างที่สองก็คือ ไม่ทนต่อสภาพแวดล้อมในช่วงฤดูนั้นอันนี้ก็ไปหาเปลี่ยนสายพันธุ์ที่มันเหมาะสมกับฤดูนั้นแล้วกันนะครับอย่างที่สามก็คือไม่ตรงปกอันนี้เจอบ่อยผมเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ตัวดีเลย ต่อมา ปุ๋ยไม่ดี ผมไม่ใช่พูดว่าเฮ้ยปุ๋ยผมดีที่สุดนะที่ผมใช้นี่ดีที่สุดนะไม่ใช่ผมกำลังจะบอกว่า บางทีเวลาเราใช้ปุ๋ยทำไมบางทีมันต้องเรื่องมากเอาภาษาผมนะผมแบบพูดแบบขี้เหร่เลย เฮ้ยทำไมต้องมา วัดค่าน้ำวะทำไมต้อง เป็นน้ำสะอาดอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้วะ อันนี้ภาษาผมนะคือขอโทษที่คลิปเนี่ยผมพูดไม่เพราะ ก็เพราะว่าผมเจอบ่อยก็คือจะมีคนมาถามผมตลอดเลยปรึกษานั่นนู่นนี่อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ ปุ๋ยที่ใช้มันคนละอันกันเว้ยมันจะใช้ด้วยมันจะทำเหมือนกันได้ยังไงมันเปลี่ยนให้ตายมันก็ไม่เหมือนกันหรอก เหมือนว่าคนนึงใช้รถดีเซลคนนึงใช้รถเบนซิน ซึ่งวิธีการจุดระเบิดมันต่างกันมันจะใช้หัวเทียนเหมือนกันได้ยังไงวะ บางทีก็บอกไปแล้วแก้ไปเหมือนพูดกับอะไรก็ไม่รู้มันไม่เหมือนคนคุยกันเลยขอโทษนะคลิปนี้ผมพูดไม่เพราะ เพราะเจอบางทีมันก็รู้สึกแบบหมั่นไส้เล็กๆอ่ะถ้าอยู่ใกล้กันตบหัวเลยนะครับ แม่ อันนี้เจอเยอะมากเลยปรึกษาอยู่นั่นเนี่ยทั้งวันทั้งคืนบ่อยมาก แต่ แก้แล้วก็ไม่ได้ก็เราใช้ปุ๋ยไม่เหมือนกันของผมผมไม่ได้วัดค่าน้ำนะครับ น้ำที่ผมใช้เนี่ยน้ำนี่เลย น้ำข้างๆนี่แหละ หลายคนบอกต้องน้ำสะอาด เชิญ ผมมี GAP นะครับและอย่างผมก็ ส่งร้านอาหารญี่ปุ่นส่งโรงแรม5ดาวผมก็ปลูกผักของผมแบบนี้นะครับผมไม่ได้ปลูกใหญ่โตไม่ได้ปลูกแบบเยอะแยะมากมายแต่ลูกค้าผมเนี่ยพรีเมียมเลย แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูครับว่าทำไมร้านอาหารพวกเนี้ย ที่เขาขายแพงๆแล้วเขาถึงต้องมาเอาของผม ขนาดผมก็ทำไม่ทัน ผมให้ลูกสวนทำให้หลายคนก็บอกว่า โอ้ย ให้ลูกสวนทำให้ อย่างเงี้ย ยัดไส้ขายหรือไม่อีกคนก็อาจจะพูดว่า ให้คนอื่นสวมสิทธิ์ ผมบอกเลยแล้วแต่คุณจะคิดครับ แต่ปลายทางของผมร้านอาหารโรงแรมที่ได้ผักผมไปคุณภาพเหมือนกันหมดเพราะทุกคนที่ผมทำให้ผมลงไปคลุกคลีผมลงไปควบคุมด้วยตัวเองครับ ปัญหามาเขาก็ส่งไลน์เรามาให้ดูว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็แก้อย่างนั้นอย่างนี้ คือที่เราใช้เนี่ย จะไม่ใช้สารเคมีหลายคนก็มัน นานาจิตตังเนาะ อย่าเอามาตรฐานตัวเองมาวัดกับคนอื่นนะครับ คลิปนี้พูดแรงหน่อย เพราะว่าตัวเองทำไม่ได้ไม่ต้องเสือกถึงคนอื่นหรอกว่าเฮ้ยมึงทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ทำให้ได้เหมือนเขา อย่าคิดว่าเราที่สุดแล้วมาตรฐานแต่ละคนต่างกัน บอกเลยครับอย่างนั้นเหมือนทอดไข่เจียวอ่ะ กระทะเดียวกันตะหลิวเดียวกันทอดเหมือนกันทำไมออกมาไม่เหมือนกันมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือครับในส่วนตรงนี้ ทีนี้ ผมไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ยเติมปุ๋ยครั้งเดียวเก็บผักขายอ้าวทำไมมันสวยก็ปุ๋ยที่ผมใช้ อันนี้น้ำที่ผมดูดมานะ ถามว่ามันสะอาดไหมมันก็ขุ่นนะครับ แต่ถ้าถามว่า ใส่ปุ๋ยไปแล้ว มันจะตกตะกอนไหมมันก็ตกตะกอนอยู่ด้านล่างครับ อันนี้เหมือนมีฝ้านิดๆเดี๋ยวให้ดูรากผัก ชุดนี้ ก็ ยืดครับ ชุดนี้ยืด ชุดที่เก็บไปก็ยืดเหมือนกัน ฟินเลก็ยืดฟินเลเนี่ย ถ้าแดดน้อย ฟินเลอย่างหนึ่งสายพันธุ์ฟินเลเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีห่อ กับไม่ห่อ และมีใบแหลมกับใบโค้งๆอันนี้ผมไม่แม่นเรื่องสายพันธุ์นะเพื่อนๆก็ไปหาดูเองว่า เราชอบสายพันธุ์แบบไหนแต่สำหรับผมร้านอาหารโรงแรมที่ผมส่งเขาขอว่าขอใบไม่ห่อเพราะถ้าห่อเขาจะใช้ยากถ้าห่อแบบแน่นเนี่ยของผมสังเกตดู จะไม่ค่อยห่อเท่าไหร่ จะออกยืดมากกว่าครับในส่วนตรงนี้ <coughs> คลิปนี้ก็เหมือนแบบ ไม่อยากจะพูดเพราะหรอกนะครับเพราะว่า พูดเพราะไป กับบางคนก็ เหมือนพูดกับอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยจะพามาดู เมล็ดไม่ดี ปุ๋ยไม่ดีก็แค่นั้นนะครับเมล็ดไม่ดีก็สรุปให้ฟังเลย ไม่งอก ไม่ทนโรค ไม่ทนสภาพอากาศ แล้วก็ไม่ตรงปกเนี่ยฮะหลักๆถ้าเพื่อนๆจะเลือกซื้อยังไงอย่าดูราคานะครับไปดูที่เขาทำตลอดทำประจำไม่จำเป็นต้องเป็นของผมนะ คนมาให้ความรู้เยอะแยะ ถ้าใช้ของใครก็ปรับใช้ตามของเขา อย่าเหมือนหลายๆคนที่ผมเจอผมรู้สึกแบบหงุดหงิดมากเลย แม่งถามอยู่นั่นแหละแต่ ใช้คนละอันกัน แย่ ไอเราจะพิมพ์ด่าไปก็เกินไปเนาะ <laughs> ทุเรศมากอ่ะปุ๋ยไม่ดีก็คือบางทีมัน ผักไม่สวย ผักไม่งาม แล้วก็ผักโตช้า มีปัญหา รากเน่า ไม่ทนร้อน ไม่ทนฝน เจอแดดหน่อยนึงงอแง เจอฝนนิดนึงเอาแล้วรากเน่า อากาศร้อนนิดหน่อยรากเน่า ใส่เพิ่มผักไม่โตผมไม่มีการวัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ยผมก็เติมปุ๋ยครั้งเดียวเก็บผักขาย ผมก็ทำแบบนี้นะฮะในรูปแบบของผมวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ครับว่าถ้าเราเจอปัญหาพวกเนี้ย เจอเมล็ดพันธุ์แบบนั้นเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์จากแหล่งที่มา เจอปุ๋ยแบบนั้นก็เปลี่ยนเป็นของเจ้าอื่นหามันจนเจอครับผมก็เคยหมดกับเรื่องพวกนี้เยอะเหมือนกันครับไอ้เรื่องเมล็ดพันธุ์เรื่องปุ๋ยเมล็ดพันธุ์นี่ตัวดีเลย เห็นถูกๆหลายชนิดหลายเมล็ดผมซื้อเลยผมไม่ลังเลเลยครับสุดท้ายอ้ายเจ็บแต่ ก็มาหนักเรื่องปุ๋ยอีก เจอคนขายปุ๋ยเข้ามาหลอกถึงในสวนอีกก็มีครับ แม่วางระเบิดไว้ถ้าคุยนี่ยาวเลยว่าผมทำมาหลายปีนะผมเจอหมดครับรูปแบบไม่ว่าจะเป็น คนขายลูกค้า แม้กระทั่งแม่ค้าไม่จ่ายตังค์อะไรเงี้ยมีครับเมื่อก่อนอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนมาบ่นเล็กๆหน่อย อ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ